สวัสดีค่ะโกดังอัพเดท สเตชั่นค่ะ อันนี้เป็นรายการ Diamond 142 ค่ะ D142 นะคะเป็นรายการกางเกง
อยากสิเป็นตัวจริงของใจ
ขา 4-5 ส่วนค่ะพิมพ์ลายลูกค้าค่ะลายดีมากอันเนี้ย
ฮักกันแบบใดหรือต้องใช้เงินตรา
พิมพ์ลายนะคะ
อ้ายบ่แม่นด็อกเตอร์บ่แม่นดาราก็เป็นแค่คนธรรมดาที่ฮักเจ้าหลาย
ตัวนี้พิมพ์ลาย สินค้ามาเป็น น้ำหนักที่ 45 กิโลค่ะ
ฮับอ้ายเป็นแฟนในบ่ผู้สาวไอ้นี่มักเจ้าอีหลีคำแพงผู้แก้มไข่ไข่และผู้ปากแดงแดงไอ้มักเจ้าแหงแต่บ่กล้าบอกใครเจ้าน่าฮักจนว่าใจอ้ายหลงสิให้อ้ายปลงก็คงบ่ได้เจ้าเด้อเจ้าคือคนที่ใช่ได้โปรดฮับอ้ายเป็นแฟนได้บ
ไดมอนด์ 142 เอ้าป้ายไปแล้วอ่ะ ได้ Lady Capri Princess ค่ะ Lady Capri Princess ได้ แล้วลาย่
ฮับอ้ายเป็นแฟนในบ่ผู้สาวไอ้นี่มักเจ้าและอีหลีคำแพงผู้แก้มไข่ไข่และผู้ปากแดงแดงไอ้ฮักเจ้าแหงแต่บ่กล้าบอกใครเจ้าน่าฮักจนว่าใจอ้ายหลงสิให้อ้ายปลงก็คงบ่ได้เจ้าเด้อเจ้าคือคนที่ใช่ได้โปรดฮับอ้า
ดูดิให้ดูดิไง เออ ไปเอาลายดอกนะนี้ลายทั้งกระสอบแน่นอน แล้วก็ ใช่ แล้วก็มีทั้ง เอว ยางยืดเอวตะขอ เอวกระดุมค่ะ ส่วนใหญ่เป็นผ้าคอตตอนนะ
ย ฮับอ้ายเป็นแฟนในบ่ผู้สาวไอ้นี่มักเจ้าอีหลีคำแพงผู้แก้มไข่ไข่และผู้ปากแดงแดงไอ้มักเจ้าแหงแต่บ่กล้าบอกใครเจ้าน่าฮักจนว่าใจอ้ายหลงสิให้อ้ายปลงก็คงบ่ได้เจ้าเด้อเจ้าคือคนที่ใช่ได้โปรดฮับอ้ายเป็นแฟนได้
เหมือน 115เลยแต่แค่เนี้ยละอุ้ย skinny อะ ลายดีด้วยหรือเอวยืดเฉยๆ เอ้ย ไม่ให้ดูเพื่อนไม่ให้ดูแล้ว ปักจ้ะปักจ้ะไซส์ดีมาก ลายดีไซส์ดีสีสวยลูกค้าค่ะ
บ่ โอ้โอ้
นี่ราคาโปรโมชั่นนะคะ
ได้โปรดฮับอ้ายเป็นแฟนได้
เชอโลกีค่ะ รับกระสอบรีวิวพิมพ์พร้อมโอนได้เลย
บ่
ลูกค้าที่ดูทาง Facebook Live นะ รับกระสอบรีวิวพิมพ์ก็พร้อมโอนค่ะ เป็นการ CF ของทางโกดังนะ ราคาเบามากนี่จ้ะ ราคาใต้คอมเมนต์เลย สวยจริงและไซส์ดีค่ะ เอวสตาร์ทตั้งแต่ประมาณ28 28 30 ขึ้นไปจนถึง 36 ค่ะ ไม่เกินนี้โดยประมาณนะ S M L XL ธรรมดาทั่วไป ไซส์10 เอวเท่าไหร่ 30
ใจให้มันทั้งใจ
<laughs> ไอ้โห
ทั้งที่ก็ฮู้ว่าเจ้านั้นต้องมีน้ำตา
เอว30ไม่ใช่ 20 โอ้ย
ใจก็เจ็บอยากให้เจ้านั้นหันกลับมา
อย่านะอย่านะคะอย่านะคะ
แต่เขานั้นเฮ็ดให้เจ้าต้องเสียใจ
เอว 16 32 32 32 34 อย่า
ทุก
แล้วตั้งสติด้วยนะ
มาหักกับอ้ายคนนี้จะ บ่เฮ็ดให้เสียใจ
สีสดมากลูกค้าแล้วพิมพ์ลายแบบนี้ลายทุกตัว
จะรักษาไว้แบบนี้และ
พี่ภูมาทางนี้หน่อย
ฮักเจ้าเรื่อยไปขอสัญญา
ไม่ใช่ ใช่อ่ะแล้วก็น้องทรายมาทางนี้หน่อย
บ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนเก่า
พี่ภูจะไปเกาะติดเพื่อนทำไมอ่ะมันเอียมันไปทางนี้อ่ะ
ฟังเอาไว้ใส่ใจได้แค่มองใส่มองได้ทั้งปลา
สวยเนาะ ลายสก๊อตเล็กสก๊อตใหญ่ ลายดอก
ใส่ใจอ้ายนี่นะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควาย
ลูกค้าที่รอ 1142 มาแล้วนะวันนั้นพี่อะไรนะ
และขี่รถไถนา
พี่อะไรนะคะเขาบอกว่ามาให้บอกเขาด้วยอ่ะ
และอ้ายก็สัญญา
ลืมแล้ว
ว่าจะมีเพียงแต่น้องนะถ้าเจ้ามาหา
ใช่ ลูกค้าประจำเยอะมากค่ะรายการนี้อ่ะแบบ
กัน ไอ้ขอสัญญาจะบ่เฮ็ดให้เจ้ามีน้ำตา
มาขาย 115 อยู่แต่เวลาเจออันนี้ไปก็เอานี้ด้วยเพราะว่ามันเอาไปขายด้วยกันได้นะคะ
จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนที่ผ่านมา
115 เป็นผ้าเน้นผ้าพื้นอันนี้จะเน้นผ้าลายค่ะเป็นสไตล์เดียวกันเลย
จะมีเพียงเจ้าคนเดียวตลอดเล
เอวยางยืดเอวตะขอเอวกระดุมเหมือนกันกางเกงขา 4-5 ส่วน
ย อยากให้เจ้านั้นหันมาแนมกัน
ก็คือประมาณครึ่งหน้าแข้งลงไป ใส่ทำงานได้ใส่เที่ยวได้ใส่อยู่บ้านก็ดีวัยรุ่นมีอายุกลางคนใส่ได้หมดค่ะรวมอายุเลยรวมสไตล์แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนเนาะ
หันมาแนมกัน
ลายดีมากสีสด พี่ภู
น้องฮัก คนบ่มีใจ
ยังเรียกกันนะ
เจ้าฮักไปก็เสียใจ
สวยงามค่ะ5ส่วน5ส่วนพี่ภูขึ้นนิดนึง
คือเก่า หลงฮักคนที่เขาบ่หัวซา
สวยเนาะโอ้โห
เจ้าน้ำตาเขาก็บ่สนใจ
ตัวนี้สวยมาก สวยจริงนี่ค่ะ
ก็มีแต่อ้ายแหละ
ให้ดูผ้านะอันนี้มันเหมือน skinny ไหมอะหรือ cotton โอ้ย
คอยเอาใจ อ้ายแหละ ที่คอย take care เจ้าทุกอย่าง
skinny หรือเปล่าลูกค้าไม่รู้นะ
มันติดมามันติดมามันรวมเนื้อผ้าเนาะสวย
และก็บ่เคยจะทำใจให้เจ้านั้นต้องเหงาใจคอยปลอบเวลาเจ้าเสีย
พอแล้ว Lady Capri Printed นะคะป้าย diamond ของเราเองขึ้นหน่อย
ใจ
H&M
ที่อยากให้ลืมเขาคนคนนั้นคนที่เฮ็ดให้เจ้าเจ็บช้ำอยากให้ลืม
สวยค่ะอันนี้เลยอนนะ นี่นะคะป้าย diamond ของเราเอง
เรื่องในวันนั้นที่เฮ็ดให้เจ้ามีน้ำตา
Lady Capri Printed ฮาโลวีนเว้ยน่ารัก
ให้คบ กับอ้ายขอสัญญาจะบ่เฮ็ดให้เจ้าเสียใจ
วิมันย้อมดีเนี่ยค่ะลายดีมากสีสวย
มาฮักกับอ้ายคน
ลายทุกตัวลูกค้าผ้าแบบนี้แค่รีดเท่านั้น
นี้จะบ่เฮ็ดให้เสียใจ
รีดแขวนราวลูกค้าค่ะไม่ว่าจะหน้าร้านออนไลน์ขายได้หมดรายการนี้
จะรักษาไว้แบบนี้และจะฮักเจ้าเรื่อยไปขอสัญญา
ไซส์ก็ดีงามรับกระสอบรีวิวพิมพ์พร้อมโอนได้เลยค่ะเป็นการ CF ของทางโกดังนะคะ
บ่เฮ็ดให้เจ็บคือ
สำหรับลูกค้าใน Facebook Live นะ
กับคนเก่า
ให้สิทธิ์ลูกค้าที่พิมพ์ว่าพร้อมโอนก่อนค่ะ
ฟังเอาไว้
สำหรับลูกค้าใน YouTube นะคะลองดูอันนี้เป็นตัวอย่างสินค้าคร่าวๆค่ะ
ใส่ใจได้แค่มอง ใส่มองได้ทั้งปลา
สวยถูกใจอยากได้แบบนี้แหละที่ตามหามานานแล้วอยากได้แบบนี้เลยโอเคน่าจะขายได้กับกลุ่มลูกค้า
ใส่ใจอ้ายนี่นะ สิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควาย
แคปหน้าจอแจ้งสั่งซื้อผ่านทาง inbox หรือว่าในไลน์สอบถามออเดอร์ก่อนได้ค่ะ
และขี่รถไถนา และอ้ายก็สัญญาว่าจะมีเพียงแต่น้องนะ
นี่โอ้ยงานปักฟลามิงโก้ เนี่ยเกือบไม่ทันละ
ถ้าเจ้ามาหา
เนี่ยค่ะ polka dot polka dot
กัน ไอ้ขอสัญญาจะบ่เฮ็ดให้เจ้ามีน้ำตา
สวยงามให้ดูเนื้อผ้าใกล้ๆลูกค้าขนาดยับยังเงาใหม่ขนาดนี้
จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือ กับคนที่ผ่านมา
มีกระสอบใหม่จำหน่ายด้วย อุ้ยแม่เสือ
จะมีเพียงเจ้าคนเดียวตลอดเล
แม่เสือสวยมากแล้วเป็นเสือกระขอบลูกไม้อ่ะ
ย
โอ้โหแซ่บเวอร์ให้ดูใกล้ๆเนาะให้ดูเนื้อผ้านะคะ
อยากให้เจ้านั้นใจแค่แน ม ใส่มองได้ทั้งปลา
นี่ฮาวายค่ะ
ใส่ใจอ้ายนั่นนะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควาย
กระดุมกะลาด้วยล่าสุด เอวตะขอเอวกระดุมเอวยางยืดมีรวมกันนะคะ
และขี่รถไถนา และอ้ายก็สัญญา
Diamond
ว่าจะมีเพียงแต่น้อง
142ค่ะ Diamond 142 Lady Capri Printed
นะถ้าเจ้ามาหา
กางเกงค่ะ 4-5 ส่วนผ้าพิมพ์ลายนะคะ
กัน ไอ้ขอสัญญาจะบ่เฮ็ดให้เจ้ามีน้ำตา
ลายทุกตัว สวยผู้ ส้มพูค่ะว่า
จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนที่ผ่านมา
โอ้ยสีชมพูมาคู่เลยจ้า
จะมีเพียงเจ้าคนเดียวตลอดเล
สวยงามเวอร์ ลูกค้าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม
ย อยากให้เจ้านั้นหันมาแนมกัน
มาที่หน้าโกดังหรือว่าโทรมาได้เลยนะคะ หน้าโกดังอยู่ถนนร่มเกล้าซอยที่ร่มเกล้า23ค่ะกรุงเทพนะจ๊ะ เปิด9โมงเช้าปิด5โมงเย็นนะจ๊ะว่ะ <laughs> นะจ๊ะไม่ได้นะจ๊ะ
ของใหม่ป้ายห้อยค่ะ
ของใหม่ป้ายห้อยค่ะ แบรนด์ไม่แบรนด์ก็มีรวมกันนะคะ ลูกค้าเอาจริงๆนะ นี่แทบไม่ได้ดูแบรนด์เลยดูสีก็ชนะเลิศแล้วอะ
ไนกี้ค่ะ
ใช่ไหมน้องทราย
พ่อแม่ถามหา
เอ้ย ดูแค่ลายดูแค่สีอะก็ชนะเลิศแล้วไซส์ M
ว่าผู้หญิงคนนั้นไปไส แล้วนะ
Nike ไซส์ M ค่ะ
สวยมาก
สวยจริง
ตอนนี้ก็ยามให้ยามนา ก็อยากให้เจ้าหันละมาช่วยงานเวียกเฮือนเวียกการอยู่บ้านมันโพดหลายอ้ายผู้เดียวมันคงตายได้เจ้ามาคงสำบาย
คล้ายๆ <laughs> โอ้ดูนี่ดูอ่ะพี่ภูสีโคตรสดเลยอ่ะ ใหม่มากลูกค้า confirm ว่าสวยใหม่ ขายยังไงก็กำไรลูกค้าขา มันไม่สั้นไม่ยาวใส่ง่ายใส่สบายเนี่ย
ครอบครัวของอ้ายเงินคำบ่ค่อยหลาย
ใส่ทำงานด้วยใส่ทำงานก็ได้ อ่ะผู้ชายใส่ดูหน่อยสิ
หักไอ้แล้วบ่ต้องอายถ้าบ่ให้ก็อดตายแต่ว่าตอนนี้อ้ายอยากสิบังอ่อนแต่ครอบครัวทั้งฝั่ง
แหมตัวนี้หล่อไงวินเทจด้วย เออผู้ชายก็ใส่ได้ โอ้ย เนี่ยค่ะมันมีทั้ง cotton มีทั้งผ้ายืดไม่ยืดรวมกันแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะ
น้อง นั้นยังบ่โอเคแต่ว่าอายคนนี้บ่ได้แม่นคนหล่อเละแม่อายคิดฮอดแต่
มันมีทั้ง cotton ที่ไม่ยืดอ่ะ <laughs> เฮ้ยมูดูดีนะ เออดีดีขึ้นชั้นสองหน่อย
เด็กแต่ว่าน้องฮู้บ่
ทำไมอ่ะทำไมน้องใส่ไม่ใส่
พ่อแม่อายบอกว่า
เออแต่พี่ภูใส่เอวต่ำไง
ได้น้องนางมาเป็นลูกไผ่บ่ดูบ่เก่งอีหยังก็ได้และเพียงอยากให้เจ้าและเป็นไผ่แม่เฮาถ้าเจ้าตกลงพ่ออายพร้อมจัดระวงเพื่อเจ้าพร้อมจัดงานแต่งเพื่อความหักสองเฮาไอ้มีแต่ถ้าคำตอบจากเจ้าแต่แม่น้องบอกว่า
มันก็ ยาวลงมา อุ้ยสวยดีอ่ะพี่ภูได้ได้ <laughs> เออใช่ ทรงเสีย โอ้เออใช่พี่ภูต้องตัวนี้ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีรวมกันนะคะ ตัวสวยมากสวยน้อยตัวใหม่ตัวเก่า
อายบ่รวยบ่มีรถใหญ่
ตัวขาดตัวเสียตัวเลอะมีกระดุมเสียซิป่พัง
คบกับเจ้าคงบ ได้ ย่านเจ้ากินแต่เกลือพอน้องบอกว่า
เป็นธรรมดาของผ้ามือสองค่ะ แต่อันนี้เราดูรอยรวมไม่เจอแต่ว่ามันมีนะ
อายบ่รวยบ่มีรถหรูคบกับอายคงตาหัว
หนูแท้จะไม่ได้ไลฟ์แล้วเพราะหนูแท้